ริมโขงศรีเชียงใหม่ตอนกลางคืน นี่คือศรีเชียงใหม่ริมโขงบริเวณซอย 16ค่ะ กลับบ้านอิ่มแล้ว บ๊ายบาย นู่นทางนู้นก็มีเมืองแห่งหมูกระทะ ร้านหมูกระทะร้านจิ้มจุ่มเยอะ อันนู้นเวียงจันทน์ริมโขงเวียงจันทน์